พอลล่าโดดลงน้ำเป็นหยังจังผมบ่เปียก
มันอาบผม
หึ
มันใส่หมวกกันน็อก
หึ
มันเป็นจังได
ผมยังบ่เปียก ผมบ่ได้โดด
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จึงพิจารณาในการรับชมรับฟังและไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูแบบฮาๆ ชอบก็กด ไม่ชอบก็กด ยังไงก็ดูให้จบ เพราะช่วงสุดท้ายเด็ดๆทั้งนั้น
สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวแล้วสวัสดีพี่น้องชาวไทย มื้อนี้มาอยู่กับเชฟต้นพอแดกได้เนาะมื้อนี้สิพามากินมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดๆพี่น้อง แล้วก็กินครับ ยังจะบ่ได้กิน <laughs> โอ้ยมื้อนี้สมาชิกไอ้หลานเอาแนะนำแนะนำแนะนำ
ชื่อปีค่ะ
เออเป้โอ้ยหาย่านจะบ่ได้กินหา บอกว่าต้องจบสิกินแล้วว่าซั่นมื้อนี้สิพามากินมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดๆพี่น้อง ไปลุยกัน ไป นี่พี่น้องมา ใครเคยเบิ่งคลิปก่อนน่ะสิฮู้ว่าเด็กน้อยหลายกว่านี้ หลายอีหลี เนาะ เลยพี่น้อง กินด้วยกันพี่น้อง มาม่าเกาหลี กินยาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้เชฟต้นนะ
มันต้นจะมันกินคำใหญ่เว้ย บ่ได้
หืม
โอ้
เฮ็ดจั่งใด
เฮามายิงฉุบกันบ่
เฮ้ย
เออ ผู้ใดชนะได้กิน
โว้ ไปบ่
เออ
โอ้ มา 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 เอา อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง มาแล้วว่ากูกินเร็วอะ หามึงเอ้ย ไม่ใช่ว่ากูคำโปมบ่ มา อื้อหือ หนึ่ง สอง สาม
เย้
หา เล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน กูชนะตานี้กูอันนั้นแท้ โอ้ย แพ้ละ ห่าเอ้ย มันสิแตกบ่น้อมื้อนี้ อื้อหือ อื้อหือ คำเดียว คำหนึ่งเนาะ อื้อหือ แนมดิ คำเดียวได้บ่ อะไรเสียเนี่ย คำเดียว บ่ได้โกง บ่ได้โกง
มา มา
โอ้ย ห่าเอ้ย โอ้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย แพ้มึงนี่ล่ะ ห่ามึงเอ้ย มันสิแตกบ่น้อมื้อนี้ เอาห่อใส่ผักดิ ยุ้มใส่ปากเลยนะ ติดได้ คาคอตายนะ ห่ามึง ฮะ เดี๋ยว โอ้ย เป่ายิงฉุบกับแพ้เลย เอา เดี๋ยวลุงมีเรื่องมาถามดีกว่า เรื่องที่ถาม
ถามมา
เออ รู้จักพอลล่าบ่
บ่ แต่ลุงต้นเด้ ฮู้บ่
บ่ <laughs> หากสิถามซื่อๆนะ เอาถามนำ พอลล่าโดดลงน้ำเป็นหยังจั่งผมบ่เปียก
มันรัดผม
หึ
มันใส่หมวกกันน็อก
หึ
มันเป็นจั่งใด
ผมยังบ่เปียก ผมบ่ได้โดด เบิ่งแล้วจั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์
กดแชร์
เป็นกำลังใจให้เชฟต้นเหมือนเดิม ทำคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ แต่ก็อย่าลืมเด้อ กดกำลังใจเนี่ย ผัดมาม่าเกาหลีพี่น้อง อื้อหือ ของ เดี๋ยวมันมาพี่น้องทำเลยอ่ะ เนี่ยถ่ายเบิ่งคลิปจะร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณใจ ทั้งยูทูบแล้วแฟนเพจนะพี่น้องเชฟต้นพอแดกได้ เจ้าก็ฝากดูลูกหลาน พี่น้องไหนเด้อพี่น้องเด้อเจ้าก็อย่าลืม ผมยังมาเนาะพี่น้องเนาะมันก็ขอทำนี่แหละเนาะ เจอ อะไรพี่น้องมา
เอามา